สวัสดีครับ นี่คือรายการ ForceCastGaming นะ วันนี้ผมอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Pixel Piracy เกมที่ผม เอ่อค้นพบเจอนะ หลังจากที่ เอ่อ ได้มาจากการที่ผมไปทำตัวกังๆอยู่ใน YouTube ดู YouTube ไปเรื่อยเปื่อยนะ แล้วก็เจอคน cast เกมนี้เข้าให้อ่ะ ก็เห็นน่าสนใจก็เลย โหลดมา cast เลยนะฮะ เดี๋ยวขอดู option option ก่อน โอเค นั่นแหละดีละ ดู tutorial หน่อย นี่คือกัปตันของเรา เป็นตัว C ตัง วัน โอเค interface เลือด ถ้าเหลือศูนย์จะตาย interface ศูนย์เอ้ย interface ความหิว ถ้าเหลือศูนย์จะตาย interface morale ถ้าถึงศูนย์จะสูญเสียเหรอ สามารถเคลื่อนที่กัปตันได้ด้วยคลิกซ้าย เป็น เอ่อ ถ้าอะไรอะ ถ้าลูกน้อง happy จะเชื่อฟังคำสั่ง แล้วก็ให้คลิกขวาจะเป็นการ เอ่อ สั่งทุกตัวไป สั่งลูกน้องทุกคนไป ตั้งจุดที่คลิกขวา โอเค command อ๋อ อ๋อ เราสามารถจ้างคนได้ที่นี่ โอเค และนี่ก็เป็น weapon shop โอ้ ขี้เกียจดูอ่ะ อ่า โอเคฮะ new game กัปตันนะ โอเค เมืองเหรอ อะไรดีวะ ไหนๆก็เกี่ยวกับโจรสลัดใช่แล้วใช่ปะ วันพีซแม่งเลย เฮ้ยไม่เอาอะ New World ดีกว่า เออ Princess Hardcore Arena เออ Princess แหละดีละ <laughs> ไม่เคยเล่น โอเค คิดไงกับ New World อ่ะ เอ่อ เต็มไปด้วย อ่า โจรสลัด ปีศาจ แล้วก็เรือ เอ่อ น่าค้นหา มีอะไรที่ เอ่อ เรา มีอะไรที่น่าสนใจรออยู่ แล้วก็ อือหือ ดราม่า อันนี้ก็ได้วะ คิดว่าจะเป็นไงในแผ่นดินแห่งนั้น จะมีสงครามครั้งยิ่งใหญ่ จะมีเชื้อโรคฆ่าผู้บริสุทธิ์มากมาย จะมีผีผีเหรอ อืม กูยอมเจอโจรสลัด จำพ่อได้ไหมอ๋อเขาเป็นกัปตันที่ อะไรอะกล้าหาญชื่อของเขาชื่อว่าเคราเอท อะไรวะฟาคอนเบดของที่ได้ เขาเป็นคนขี้เกียจ ขี้เมา เหมือนกับ โฮเก้เดอะฟาทูเลน อืม ได้ อะไร extra starting pilot เอาฟาคอนเบดดีป่าวะ ชิงชิง กูขอเริ่มต้นได้ดีดีกว่า ขอ easy ได้ไหมอ่ะ เล่นไม่เป็นอะ โอ้โห easy นะ ขอบคุณ knockback เหรอ อืม มีเซตตรง setting เป็นผู้ชาย ฉันเป็นยังไงอ่ะ ไอ้นี่เฟี้ยว เออ เน้น cast มาเลย
Jolly Roger! Shiver me timbers!
เฟี้ยวอันนี้
Savvy? Land ho!
โอ้โห
Smooth man down!
อันนี้แล้วกัน บิกิน การผจญภัยครั้งใหม่ของวันพีซได้เริ่มขึ้นแล้ว กด spacebar คือ อ๋อ ลูกน้องเหรอ อ๋อ อันนี้ตัวเรา นี่โฮเก้ โฮเก้นี่คือใคร โฮเก้ อ๋อ อัพให้ได้ด้วย เอ่อ ยังไม่อัพแล้วกัน อ้าว ชิบหาย กูไปกดอะไรวะเนี่ย restore morale ชิบหาย กำเสียตังฟรี parrot คลิกไม่ได้ world map อ๋อ ship setup ไอ้ยะ สร้างเรือได้ ตรงไหนวะ ตรงจุดนี้เหรอ ไอ้ยะ เฟี้ยวสัตว์ เอาสามบล็อกกันได้ไหม เฟี้ยวๆไปก่อน <laughs> โอเค โอเค กลางๆเนี้ยแหละ คลิกซ้าย คลิกซ้าย เฮ้ยแหลกเหรอเนี่ย เออ เออ ทำไมสีมันจางๆอ่ะ จ้างคนก่อน ใช่ไหม อ่า จ้าง Hawker ไม่รู้จัก Slater ไม่รู้จัก Cheesemonger ไม่รู้จัก โจร โจรไม่เอา เออ โจรสลัด เออ ไม่เอา จิม จิมนาสติก ไม่เอา อากาศไม่เอา pirate กู กูก็เป็น Surveyor Berserker Captive Developer Sword Cutler อะไรเดีย sell อะไรได้บ้าง อ๋อ sell โฮเก้ไม่เอาอ่ะ เขาเป็น ทำไมโจรมัน มันแพงจังอะ ตอนแรกก็ถูกๆมาก่อนก็ได้มา เอามาก่อนคนเดียว นี่คืออะไร อ่า อาวุธเหรอ เออ ไม่มีอะไรจะขาย เดี๋ยว ดูก่อน ตัวใหม่เป็นไง โอ้โห ขี้เกียจ ชิบหายแล้วกูจ้างถูกคนมาเนี่ย โอ้เขาเป็นคนอ่อนแอ อ๋อ แต่เขาก็เป็นโจรสลัดที่ อืม โอ้โห เหมือนเป็นข้อเสียนะ แต่มันก็เหมือนจะดัง โอเคอะ อืม ขี้ทะเลาะ อืม มีอาวุธอะไรกันบ้าง อันนี้ knife มีอะไรให้ได้บ้าง ไม่มีนะ อันนี้คืออะไร อาหารเหรอ เรามีอาหารอยู่แล้วใช่ปะ โอเค มีอยู่แล้ว นี่คืออะไร skill ไอ้ยะ how to fit ก่อนเลย เออ โอเคเจ๋ง How to fit ใส่ให้ตัวอะไรดี ยังไม่ใส่แล้วกัน ไป ตัวเราอะ เออกำลังเดินไป ไอ้หน้าเขียวๆนี่คือ เอออะไรอะ คือไอ้นี่ใช่ไหม ความสุขใช่ปะ ก็อยากจะจ้างนะ แต่ตังค์ไม่พอละ ไอ้ยะสไปเดอร์แมน ไอ้เหี้ย นอ นอ ไหนดูดิ ตัวเราใช้อาวุธอะไร knife เหมือนกันนะ นี่อะไรอะ how to fish ยัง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  โอ้โห ต้องการสิบ โอเค ไป world map ก่อนก็ได้ world map Element Quantity Chart Legel มันทาว น่าจะมีอะไรที่ดีกว่า ไปกันเลย เซฟ เยสเรื่องอย่างงี้ยังร่อนได้ เอาเวลสอง มาจากไหน อันนอ เราขึ้นเองได้ กลับตามไปด้วยสิ คิวไก่ คิวไก่ คิวคิว จึก โอ้มีการสู้ด้วย ไอ้ยะ เก็บ เก็บ ไอ้ยะ เก็บได้ด้วย ไอ้ยะ คิวคิวคิว เออ โอ้เพิ่ม เอ็ก พี กันอย่างนี้เลยเหรอวะโอ้แป๊บเดียวเวลห้า อันนี้คือร้าน ร้านอะไร โอ้โห หืม ของขายบึมแพงด้วย อือหือ กันเซนซี่ โอ้โห อยากได้ Stop bleeding อ๋อ ไม่ bleeding ด้วย ซื้อไว้ก่อนอันหนึ่ง ไม่รู้อะ คนมันกลัว นี่คือ อาหารนะ เออ ซื้อมาก่อนอันหนึ่งก็ได้มา แต่เรา ค่อยหาของขาย เดี๋ยวเรามาดูกันจะมีอะไรให้เราขายบ้าง แต่ของ แต่รู้สึกว่าร้านนี่มัน กากาก อืม ไม่ขายสิ่งใดทั้งสิ้น ไม่เพราะไม่มีอะไรจะขาย เหี้ยนกมาขี้ไว้ด้วย ไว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  นั่นคืออะไร เรือ อ้าว อีกตัวเราล่ะ ใครตดวะ อื้อหือ เหม็นสัตว์ โอ้โห มีชิปเพชรพีด้วย อือหือ เลิกคุย World Map อะไรอะ ดังเกอร์หนึ่ง ไปกันเลย ชีวิตมันคือการผจญภัย เอาเวลอัพเฉย แป๊บ ดู มีทีวีอะไรสี่ ที พี เท่าไหร่ สิบสอง เอ่อ อะไรเนี่ย เอ่อ ที พี สิบสองเหรอ เป็นคนขี้เกียจ โอ้โห จ้างมาถูกคนไหมเนี่ย เอาไปต่อ เจอคน ไฟดิ Let's get them โอ้สองคนกระช็อก เอ่อ บวก สายฟ้าฟาด ชุงชิงชุงชิงอย่างกับหนังจีน ดูก่อน โอเค เลือดไหว
Treasure.
ไหว อ่าตายแล้วคนหนึ่ง โอเค อ่ะพวกเจ้ากลับเรือไป แล้วก็ อะไรเนี่ย ทำไงอ่ะ อันนี้ป่ะ อ่า ใช่ อุ้ยมีเพร์ล ไอ้นั่นอะไรอ่ะ เรืองแสง เรืองแสง อ๋อเนาะ เอ้ยแป๊บ ได้ข่าวเกมนี้ยึดเรือได้ อันนี้ระเบิดป่ะ แคปเตอร์ โยโฮโฮ โยโฮโฮ ไอ้ยะ โวแมปเลยครับ จังหวะนี้ อันนี้คือจุดที่เรามา ทาวเหรอ ดังเกอร์สองเหรอ โอ้ legendary เลิกคุย ไปกันดีกว่า save ผ่านได้กี่นาทีละ เดาประมาณสักสิบกว่ากว่า น้องมีเปอร์เซ็นต์บอก ไอ้ยะเฟี้ยว ไป กูเสียวพวก เฮ้ย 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 ไม่เอา อย่างนี้ ไม่เอา แบบ อืม คิดอะไรได้อย่างหนึ่งอะกลับ ฮะ กัปตันตายเหรอ กด R โหลดเกม โอ้แมป โอเค คนแรงอยู่ดี แต่หน้าเราแต่ทำไมหน้าเป็นสีเหลืองอะ เริ่มเครียดอะ โอเค กับ กับจุดนี้กันดีกว่า ที่แทนสาม เซฟ ดูก่อน มีใครเป็นอะไรไหม โฮเก้ หิวสามร้อยแปดสอง ตัวเราอะหิวสามร้อยแปดสาม หิวหกร้อยสาม อ๋อ แบบนี้ถือว่าหิว เริ่มหิวแล้วใช่ไหม โอเค โอเค งั้น มันทำไงอะ กินอะไรก่อน ดี Stop waiting Teach how to fish แดกเสีย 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 นั่นแหละเยี่ยม โอเค แล้วก็จะถึง โอเค อ้าว ไปกินเหล้ากัน เนาะ อ๋อกินเหล้าแล้วหน้าเขียวใช่ไหม โอเค ดีดีดี Berserker Captive Developer Source Color หาคนราคาถูกๆมาก่อนดีกว่า ราคาถูกเลยอ่ะ ก็เนี่ยแหละถูกสุด โอเค ไฮ ไฮไหมยังวะ ตังค์ไม่พอนี่วะ โอ้โห ชีวิตแม่งน่าเศร้า อืม ขายไนฟ์ ดูก่อน นี่มีอาวุธแล้ว มีอาวุธแล้ว มีอาวุธแล้ว อ่ะ ขายได้ อืม ได้ห้าบาท ขอบคุณครับ มันขึ้นว่าผมมี watermelon นะ แต่ทำไมมันไม่ขึ้นให้ผมใช้อ่ะ มันไม่ขึ้นให้ผมกิน หรือว่าต้องวางวะ น่าจะใช่ ใช่ปะ food อ่ะจริงด้วย วางไว้ มึงจะแดกก็เรื่องของมึง อ่ะ โอเค ต่อเรือกันดีกว่า ต่อเรืออลัง เฮ้ย มันบังวะ อ๋อนออลัง อลังเกรียน ไดโกะ มันคืออะไร ไม่เอาไม่ใส่ บอกได้ปะ อ๋อ ขี้ขวาออก โอเค ตัวเราอยู่ไหนอะ โอเค มาจบคลิปกันดีกว่า <laughs> เล่นไม่เป็น โอเคครับ งั้น เออ เอ้ย ยังยัง โอเค งั้นเราขึ้นไปจบคลิปกันบนเรือดีกว่า โอเค นะครับ งั้นสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอ จบคลิปนะ กันไปเพียงเท่านี้นะ <laughs> กูขำเสียงว่ะ โอ้ยหิวกันเหรอ โอเค ดูทุกคน อันนี้หิวเหรอ หิวใช่ไหม หิวก็แดกเสีย โอเค อ่า ไปกินละ โอเค เอาโลภมากอีก ไหนดูหน่อย โอเคฮะ สำหรับ คลิปนี้นะ ขอจบคลิปกันไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เย่